สวัสดี เอฟ ซี นะคะ สวัสดีแต่เช้ามืดนะคะ ก็ตอนนี้ครอบครัวเรานะคะ น้องมาต้อยไอเดียนะ แล้วก็พ่อแม่เนาะ ก็อยู่บนรถนะ อยู่ในรถเนาะ เพื่อที่จะเดินทางไปบ้านพ่อปู่แม่ย่านะคะ ที่อุดรนะคะ วังสามหมอเนาะ ก็วันนี้วันที่ สามสิบบ่อยเด๋ วันนี้วันที่สามสิบนะคะ ก็เราก็จะไปปีใหม่นะคะที่บ้านพ่อปู่กันเนาะ ก็กำลังเดินทางนะ ก็มาชวน เอฟ ซี เดินทางไปด้วยกันนะคะ ร่วมเดินทางเนาะ ไปเคาน์ดาวน์ไปปีใหม่ที่บ้านพ่อปู่กัน เช้านี้ก็อากาศก็เย็นนะคะ หนาวเนาะ ไม่ใช่เย็นเนาะ หนาวนะ ก็ลงมาล้างหน้าแปรงฟันอาบน้ำแต่เช้านะ เพื่อที่จะเดินทาง ก็เมื่อคืนแม่ย่าโทรมาว่าจะไปสูบปลาบอกพ่อ
อืม
นะคะไปสูบน้ำหาปลาที่สระนะ ก็เมื่อคืนไปติดเครื่องสูบน้ำไว้แล้วแหละนะ ไปนอนเฝ้าเครื่อง ไม่รู้เครื่องเฝ้าคนหรือคนเฝ้าเครื่องเลยนะ ก็
ส่วนมากจะเป็นเครื่องแล้วเฝ้าคน
อืมส่วนมากบอกว่าเป็นเครื่องเฝ้าคนนะ เพราะว่าพ่อปู่ก็ได้ที่แล้วเนาะ ทั้งไปกินส่งท้ายปีเก่า บ้านนั้นบ้านนี้เนาะ เขาก็โทรมาชวนเนาะ แกก็ไปทุกบ้านแหละนะ วันนี้เราก็จะอยู่บ้านนะพี่น้องนะ ให้พ่อมาต่อยไปหาปลาเนาะ เราไม่ลงขี้ตมเนี่ย เพราะว่าอันอะไรนะ เพราะว่ามันเป็นเป็นเล็บขบนะ เราก็ไม่ลงตมนะ ตอนนี้เราก็ถึงบ้านโก๊กกอก โอ้ ไฟรถก็ไม่มี
อืม
ไอเดียก็ตื่นแต่เช้านะคะสำหรับวันนี้เนาะไอเดียเนาะก็เดินทางนะคะ เราก็จะกลับมาในวันที่สองบอกมาต่อย
นะฮะ
มาต่อยเปิดเรียนวันที่สองนะ ปีนี้ทำไมเปิดเร็วแท้
วันที่สามสี่ห้าสองกลางภาคนะ
อ๋อ เราก็จะกลับมาในวันที่สองตอนบ่ายๆบอกบ่ายๆค่ำๆก็ได้เนาะนะคะ เพราะว่าสามสี่ห้าสอบกลางภาคนะคะ
ที่ห้าก็เดินทาง
ที่ห้าก็เดินทางไปร้อยเอ็ดนะ ที่หกน้องมาต่อยมีสอบที่เขาเรียกราชภัฏบอกมาต่อย ราชภัฏร้อยเอ็ดนะ
เอฟ ซี ที่อยู่ทางจังหวัดร้อยเอ็ดก็
ถ้าเจอก็ค่ะ สามารถเข้ามาทักทายพวกเราได้นะ
ทางพวกเราได้เนาะ
ไอเดียบอกว่าไอเดียขอไปด้วยนะเพราะมันเป็นวันเสาร์
อืมไปก็ไป
เอาพี่นอนอยู่เฮือนบัวสบายกว่าไหน
ไอเดียนะ ไอเดียขอไปด้วยนะคะ
ไปนั่งรถ
อืมไม่นั่งรถ
<laughs>
ไม่ได้กินลมเลยได้กินแอร์
ใช่
อืม มืดตื้อๆอยู่เลยนะคะพี่น้อง ส่วนนะผู้ที่เข้าไปตลาดมาเขาก็เปิดร้านเลยแหละเนาะ นะ พอมาต่อยก็ดื่มกาแฟแต่เช้าลูกมาก็ยังไม่ได้ล้างหน้าล้างตาพี่น้อง ลูกมาก็เสียบกาน้ำร้อนกินกาแฟก่อนเลยนะ ตื่นก่อนใครเพื่อนคงจะตื่นเต้นนะ
ตื่นเต้นแล้วกว่าจะไปถึงเนาะ
ตื่นเต้นนั่นแหละเจ้านอนหลับอยู่บ่
ครับ
แล้วเนาะไอ้ดี ปลุกตั้งแต่ มืดมืดอยู่นน ดีไม่มีหมอกเนาะ
อืม
มันยังเย็นไม่จัดนะคะ หมอกก็เลยไม่ค่อยขึ้น
วันนี้คือวันรวมญาติ
อุ้ยอ่ะมืดไม่ได้พี่น้องต้องส่องไปข้างหน้า
วัน
ฟังเสียงก็แล้วกันเนาะ
วันรวมญาติ ทาง น้องแม่ที่บ้านกระบง ก็จะกลับไปหาพี่สาว
อืม
หลาน ไป
เมื่อคืน ไอเดียก็คุยกับป้าเนาะไอเดียนะคุยกับป้าแก้บอกป้าแก้บอกว่าไงนะ
มามาเร็ว
มาเร็วๆมากินหมูกระทะบอก
ๆครับ
แล้วก็อะไรอีกมากินกุ้ง
ปลาหมึก
กินกุ้งกินปลาหมึกนะป้าก็โทรมาชวนไอเดียเนาะใครจะเลี้ยงใครจะเลี้ยงหมูกระทะนะ
ป้า
เอาเอสเหรอ
โอเค
ป้าแก้บอกป้าแก้จะเป็นคนเลี้ยงหมูกระทะนะไอเดียจะเลี้ยงน้ำโค้กใช่ไหม
เรียกเรียกน้ำแข็ง
ไอเดียจะเลี้ยงน้ำแข็งอืมน้ำแข็งนี่กระสอบหนึ่งมันกินได้ทั้งวันนี่เนาะลูกเนาะ
ครับ
สี่สิบบาทนะคะพี่น้อง
สี่สิบห้า
สี่สิบห้าบาทไอเดียจะเป็นคนเลี้ยงน้ำแข็งป้าแก้จะเลี้ยงหมูกระทะปลาหมึกกุ้งบอก
ครับ
เออโอ้ไอเดียฉลาดพี่น้องจะเลี้ยงน้ำแข็งป้า <laughs>
อืม
ได้สี่สิบห้าบาทจิบ่เฮ้ย
ไอเดียได้บ่ตังค์นะสี่สิบห้าบาทนะ
ไอเดบอกว่า
อ้าวไอเดียไม่ได้ตังค์นะแต่ว่าจะเลี้ยงน้ำแข็ง อ่าใครอยากกินน้ำแข็งก็มารับที่ไอเดียได้นะพี่น้องคนละก้อนสองก้อนเนาะ กระสอบหนึ่งก็คงจะไม่หมดนะวันนี้ ไอเดียเป็นเจ้าภาพที่แบบว่าประหยัดที่สุดนะเลี้ยงน้ำแข็ง <laughs> ถึงกับหัวเราะ <laughs>
ถ้าเรากินก็เผื่อได้แต่น้ำแข็งมัน
แล้วใครจะเป็นเจ้าภาพโค้กล่ะไอเดีย
มันก็มีครบสุดเลยเนาะ
ฮะ
ใครจะเป็นเจ้าภาพโค้ก
ต่อย
ไม่มีตังค์
อ่ะพูดไปแหวะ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 นะพี่น้องนะก็ถึงบ้านขัวสูง โอ้พูดตั้งแต่ออกมานี่เนาะพ่อเนาะ มันก็นานอยู่เด้พี่น้องแต่เพิ่งถึงบ้านขัวสูงเอง
บ้านแถวข้างนอกหลายเนาะบัดนี้
อืม เขาไม่อยู่หรอกชุมชนแออัดนะมาต้อย ถ้าไฟฟ้าถึงถนนลาดยางนะเขาก็ไปอยู่ข้างนอกหมดแล้ว อยู่ในบ้านมันแออัดไม่มีที่เผาขยะ เพราะว่าบ้านเราไม่มีรถเทศบาลเทศกิจเก็บขยะ น้ำบ้านนั้นไหลมาบ้านนี้ใครจะอยากอยู่
ขยะปลิวไปก็
เออทะเลาะกัน อ่ะพี่น้องเอ้ยสัพเพเหระนะคะคลิปแรกของวันเนาะ ก็เราก็ไม่มีคลิปนะคะพี่น้องนะ เออมอมอแม่แม่ มอมอแม่แม่จริงเลยวันหนึ่งวันหนึ่งได้กี่คลิปนะพ่อมาต่อย
สาม
สามคลิปนะคะ ก็ นะได้พอได้ค่าปลาทูนั่นแหละตัวหนึ่ง <laughs> จะให้กินหมูเห็ดเป็ดไก่เหมือนเขาก็คงจะไม่ได้นะพี่น้องเนาะอ่าเพราะว่าสามคลิปนะ ยังไงก็ เอฟ ซี ก็เข้ามาชมคลิปให้พวกเราด้วยเนาะ
เดี๋ยวแม่
ก็สวัสดีปีใหม่นะคะพี่น้องก็มาส่งท้ายปีเก่าด้วยกันเนาะ
สามสิบ
วันนี้เพิ่งสามสิบจะมาต่อยบอกว่าก็ยังไงก็สวัสดีปีใหม่นั่นแหละนะเพราะว่าปีใหม่ใกล้จะถึงแล้วเนาะ มาให้กำลังใจพวกเราด้วยนะคะคลิปนี้ สวัสดีค่ะ